สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมริทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาพบกับผู้ชมทางบ้านทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
แน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้เราจะมาอัปเดตภาพยนตร์เข้าใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะ
ครับผม
ก็คือวันที่ 21 กรกฎาคมครับ มีคุณผู้ชมได้เลือกชมกันหลายเรื่องเลย
ถูกต้องครับ
เรื่องแรกนี่ผมรอคอยมากว่าเกือบ 4 ปีนะฮะ
โอ้โห
เป็นภาพยนตร์เกาหลีครับ ก็คือ The Witch Part 2 The Other One ครับ
ห้า
คือ Part 1เนี่ยสนุกมากๆนะครับ แล้วก็ Part 2 มาแล้วนะครับ เมื่อแม่มดอีกตนได้ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเกริ่นมาแค่นี้
โอ้โห อา
ห้ามพลาดกับภาพยนตร์แอคชั่นเกาหลีที่เปิดตัวอันดับหนึ่งมาแล้วนะครับนำแสดงโดยชินชีอานะครับ ส่วนอีกเรื่องครับ ชื่อว่า One Up ครับ อันนี้เป็นภาพยนตร์แนว Teen Age Comedy นะครับ ที่มาพร้อมกับความสนุกตื่นเต้นของกีฬา e-sport ครับ แน่นอนเรื่องนี้ฮะมีทั้งเรื่องของมิตรภาพความป่วนฮาและก็การล่าฝันของเหล่าวัยรุ่นนั่นเอง
นอกเหนือจากนั้นนะครับ หนังอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะนำเสนอนั้นก็คือ What Did You Eat Yesterday
อืม
ชื่อคิดง่ายๆมาเลย คุณทานอะไรเมื่อวาน
<laughs> นั่นน่ะสิเป็นชื่อหนังได้ด้วย
นะฮะ ใช่ มาจากซีรีส์สุดฮิตนะครับ ที่สร้างปรากฏการณ์ระดับโลกสู่ภาพยนตร์ที่เป็น Live Action ทำรายได้มากกว่า 400 ล้านบาทนะครับหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่เสริมสร้างอารมณ์อย่างนี้
ครับ
ในความที่มนุษย์เราเนี่ยเรามีความสุขเราก็จะบอกว่าอ๋อเราเปี่ยมสุขอิ่มสุขละ
อืม
แต่รสชาติของความหอมหวนแห่งความรักเนี่ยบางทีมันก็จะมีความขมปนๆอยู่นิดหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้ได้อรรถรสของชีวิต
อา
หนังเรื่องนี้นำแสดงโดยพระเอกคนนี้จากหนังเรื่อง Drive My Car
ครับ
เขามีชื่อว่าฮิเดโตชิ นิชิจิมะ
คุณสนใจเรื่องไหนครับ สามารถไปดูตัวอย่างเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ครับ ผ่านทาง www.majorcineplex.com นะครับ หรือว่าทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex ก็ได้เหมือนกันครับ
บางครั้งคนเราเนี่ยเราติดภารกิจบ้างยุ่งบ้างฝนตกตอนนี้เนี่ยบางครั้งเราอยากทานป๊อปคอร์นของ
อืม
Major Cineplex แต่ไปไม่ถึงเขาอ่ะ
ครับ ใช่ไหม
เขาเลยมีไอเดียแบบใหม่ครับ
ครับ
ก็เลยกำเนิดเป็นนี่ครับป๊อปคอร์น
นี
Pop Star ครับ
่ มาแล้วครับ
ในรูปแบบซองเอาใจคอสายป๊อปนั่นเองนะครับ
ครับ
และมี3รสชาตินะแคนรสชาติคลาสสิก
นี่ฮะ
รสชีส
นี่ครับ
แล้วก็รสข้าวโพดปิ้งครับ
นี่ครับ ที่สำคัญคือราคาสบายกระเป๋ามากนะฮะถุงละ
ครับ
35 บาท แล้วก็ซื้อง่ายมากครับ ถ้าเกิดคุณอยากกินไม่ต้องไปถึงโรงภาพยนตร์ครับ เดินเข้าไปใน 7-Eleven ตอนนี้มีขายแล้วนะครับ ยังไงก็ไปซื้อมากินกันได้ครับ เอาละครับ มาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารทั้งในแวดวงภาพยนตร์แล้วก็แวดวงบันเทิงต่างประเทศมาให้ติดตามกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
Stranger Things เข้ามาสู่ปีที่ 4 และได้ปล่อย 2 ตอนสุดท้ายไม่นาน ก็คงไม่น่าแปลกใจที่ซีซั่นนี้สามารถโกยชั่วโมงคนดูเกิน 1,000 ล้านชั่วโมง ภายใน 28 วันแรกหลังลงให้สตรีมมิ่งทาง Netflix เข้ามานั่งแทนอันดับที่ 2 ต่อจากซีรีส์เกาหลีอย่าง Squid Game และ เป็นที่แน่นอน Netflix ต่อยอดความร้อนแรงของแฟรนไชส์นี้ เพราะฉะนั้นมาแน่ ๆ กับซีรีส์ภาคแยก Stranger Things แม้ว่าผู้สร้าง Stranger Things อย่างสองพี่น้อง The Duffer Brothers ยังปกปิดเนื้อเรื่องเป็นความลับ แม้แต่ค่าย Netflix เองก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไร แม้ว่ามีข่าวลือหนาหูว่าจะเป็นการเจาะลึกเบื้องหลังของ Steve Dustin
He's not your typical nerd in the way that you think of nerds at the time or think of geek players at the time.
Hopper หรือไม่ก็ตัวละครอย่าง Eleven ก็ตาม แต่ดูท่าทางว่าจะไม่ใช่ตัว
He's into fantasy, of course, but he's also into heavy metal music.
ละครที่ เราคุ้น เคยกัน จ้า
He has a band.
โดยล่าสุดทั้งสองพี่น้องได้เผยในรายการพอดแคสต์ว่าตัวละครเหล่านั้นไม่น่าสนใจสำหรับ พวกเขาแล้วเพราะทำมาหมดแล้วใช้เวลากี่
Hawkins, which is kind of the center for our horror story, has the Creel House, which is a major new sort of haunted house
ชั่วโมงมาแล้วที่ ล้วงลึกเรื่อง ราวของพวกเขาทั้งหมด
location.
เพราะฉะนั้น spin-off ของเรื่องนี้จะ แตกต่างกับต้นฉบับแบบ 1,000% เลยทีเดียว
What occurs in that house is pivotal to understanding
ก็ ไม่แน่เหมือนกันว่าซี
what has been happening in Hawkins all of these years.
รีส์ที่เป็นภาคแยกอาจจะเกิดขึ้นในเมือง สมมุติอย่างฮอว์กินส์
The main hero of the season, Vecna, resides in the attic of the Creel House in the Upside Down.
เหมือนเดิมในยุค 80 ซึ่งเป็น ต้นตอของเรื่องราว แปลกๆทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในซีรีส์
We always like to introduce a new demo
หรืออาจจะย้ายถิ่นฐานไปเมืองอื่นไม่ว่าจะ เป็นแคลิฟอร์เนีย
creature, as you will, and so we were excited about
หรือ ต่างประเทศไปเลยอย่างรัสเซียก็เป็นไปได้ค่ะ หลังจากที่เก็บเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่อง Nope เป็นความลับมานานจนทำให้แฟนๆ เป็นทุกข์ ในที่สุดผู้กำกับสาย dark อย่าง Jordan Peele ก็ได้เผยสักทีว่าภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องใหม่ล่าสุดของเขานั้น มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่จอร์แดนได้เผยว่าเขานั้นอยากจะสร้างประสบการณ์เหนือจินตนาการให้คุณผู้ชมได้สัมผัสโดยเฉพาะในปรากฏการณ์ของ UFO นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของสองพี่น้องที่เหินห่าง และการเยียวยาความสัมพันธ์ของเขาทั้งสอง โดยเขาจะเน้นการล้วงลึกเข้าไปในความหวือหวาและความตื่นตาของปรากฏการณ์ UFO ที่เอื้ออำนวยด้วยสื่อ แหมฟังแค่นี้ก็พอจะเดาได้แล้วค่ะว่ามาแนวสยองตลกร้ายพร้อมจิกกัดสังคมแน่นอน โดยภาพยนตร์เรื่องที่ 3 ของผู้กำกับคนเก่งคนนี้ได้ดึงนักแสดงคู่บุญมาร่วมแสดงอีกครั้ง อย่าง Daniel Kaluuya ที่เคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วในภาพยนตร์เรื่อง Get Out ที่มารับบทเป็น O.J. Hayward ประกบคู่กับนักแสดงดีกรีรางวัลเอมมี่อย่าง Keke Palmer มารับบทเป็น Emerald น้องสาวของ OJ โดยเรื่องนี้ได้ดึงนักแสดงสตีเวนยุนมาร่วมสร้างสีสันด้วยค่ะ เรียกได้ว่าถูกกลืนไปกับภาพยนตร์แฟรนไชส์อวตารมานาน จนใช้เวลากว่า 10 ปีกว่าภาคต่อเรื่องนี้จะได้เห็นแสงสว่าง แม้ว่าภาคที่ 2 กำลังจะลงจอฉายในสิ้นปีนี้ และภาคที่ 3 ได้ถ่ายทำไปพร้อมๆกับภาค 2 แล้ว แต่ดูท่าทางเรื่องราวต่อไปในแฟรนไชส์ผู้กำกับของเราอย่างเจมส์แคมเมรอนจะวางมือและส่งไม้ต่อให้ผู้กำกับคนอื่นแทนแล้วค่ะ โดยผู้กำกับเจมส์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านนิตยสาร Empire ว่า หลังจากที่เสร็จสิ้นการถ่ายทำภาคที่ 3 เขาคงต้องส่งโปรเจกต์นี้ให้กับผู้กำกับคนอื่นที่เขาไว้ใจต่อ เพราะอย่างที่รู้กันเรื่องอวตารกลืนเวลาเขามานานเกิน แถมยังมีโปรเจกต์อื่น ๆ ที่เขาอยากสร้างด้วยค่ะ โดยพักหลังเราแทบจะไม่ได้เห็นผลงานการกำกับการแสดงของผู้กำกับเจมส์เลย เพราะเฮียแกต้องทุ่มแรงให้กับอวตารภาค 2 เนี้ยแหละ ในฐานะผู้เขียนบทร่วมและผู้อำนวยการสร้างทำให้ต้องทิ้งเก้าอี้ผู้กำกับโปรเจกต์อื่นมากมาย และหนึ่งในนั้นคือภาพยนตร์ Live Action เรื่อง Alita Battle Angel ซึ่งตั้งใจสร้างให้ลูกสาวเขาดู แต่ก็ต้องส่งไม้ต่อให้กับโรเบิร์ต โรดริเกสมากำกับการแสดงแทนค่ะ โดยเจมส์ได้ทิ้งท้ายว่าภาคที่ 4 ที่ plan เอาไว้เจ๋งสุดๆ และหวังว่าจะมีโอกาสได้สร้าง แต่ก็อยู่ที่ผลตอบรับ เพราะหากได้ทำภาคที่ 4 และภาคที่ 5 ก็จะดี เพราะจะเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์ค่ะ ส่วนแฟนๆ ชาวไทยก็ห้ามพลาด เพราะวันที่ 16 ธันวาคม 2022 เจอแน่กับอวตารภาค 2 ค่ะ
โอ้โห ข่าวสารนี่เด็ด ๆ ทั้งนั้นเลยนะกองบกของเรานี่ไม่หยุดยั้งกับการหาข่าวใหม่ๆ
อืม
เด็ด ๆ มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับแคนครับ ห้ามพลาดทุกประการนะครับ ใครที่สนใจเรื่องราวของการอัปเดต เรื่องราวของข่าวที่ฮอตที่สุดนะครับพบกันได้ในช่วง
อืม
Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ทุกสุดสัปดาห์ครับ
ถูกต้องเลยแล้วครับ ตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงหน้ามีเรื่องราวของภาพยนตร์ What Did You Eat Yesterday มาฝากกันสักครู่เดียวครับ
ตื่นเถอะเพื่อนยากได้เวลาไปเดินละ
4 สิงหาคมนี้
ผมมีเจ้าของ เขาคือซูเปอร์แมน ฉันตื่นแล้ว
ฮีโร่
ตุ๊กตาแบทแมน ต้องเป็นของเล่นลิขสิทธิ์นะ ไม่งั้นฉันไม่ยอม จริงด้วย
วายร้าย
วิสเกอร์ รักนะตัวเอง
และเรื่องเศร้า
จึงวิขอชอบแบบอะไรนู่นจึงวิแค่ชอบจึงวิแค่ชอบ
ขบวนการซูเปอร์เพชรของ
มันดูเหมือนเป็นที่น่าอก
DC 4 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อ และนี่คือช่วง
ครับ
Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูนะครับ ภาพยนตร์ตัวอย่างเรื่องแรกส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นครับ
อืม
ชื่อภาษาอังกฤษนี่เก๋มากครับ What did you eat yesterday?
<laughs>
เป็นหนังที่พูดถึงเรื่องราวของการเปิดให้เราเห็น
ครับ
สร้างความเข้าใจถึงมุมมองความรักที่บางทีเราจะเข้าใจเรื่องความรักของคนรักเพศเดียวกันเนี่ยไปมุมมองที่เรามโน
อืม
หนังเรื่องนี้จะให้เราเข้าใจพวกเขามากขึ้น
ครับ โดยเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวของชิโร่คาเคนะครับเป็นทนายหนุ่มมาดขรึมครับ แล้วก็เคนจิยาบุกิครับเป็นช่างตัดผมอารมณ์ดีครับ ทั้งสองมาถึงจุดที่จะต้องเปิดเผยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ออกสู่สาธารณะนะครับ แต่ว่าคราวนี้สิ่งที่มันจะตามมาคือเรื่องราวของการเดินทาง แล้วก็สิ่งต่างๆที่จะมาเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปไม่เหมือนเดิมเลยครับ
เรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นในหนังเรื่องนี้เพราะชื่อมันบอกอยู่แล้วอาหารมื้อเย็นที่อยู่บนโต๊ะของตัวละคร
อืม
LGBTQ+ ซึ่งมันจะมีรายการอาหารอย่างเช่นสตูไก่หมูผัดเห็ดเข็มทองสปาเกตตี้คาโบนาร่า
อืม ครับ
และอาหารต่างๆที่อยู่บนโต๊ะอาหารแห่งนี้เราจะยอมรับว่าคนเราเนี่ยเวลาเราสานสัมพันธ์ใดๆเนี่ยเหมือนครอบครัวพ่อแม่ลูกทานข้าวเย็นกัน
ครับ
ก็จะมีการสนทนาบนโต๊ะอาหารกับข้าวที่เราทานเช่นกับเรื่องนี้ที่เราจะเห็นบ่มเพาะความสัมพันธ์เนี่ยของชิโร่ซังและเคนจิซึ่งเราจะได้เห็นว่าความหวานชื่นและความขมขื่นของสัมพันธภาพเนี่ยมันก็จะต้องมีซึ่งมันก็หมายความว่าคนเราเนี่ยสัมพันธภาพมันจะต้องดีทุกวันนะมันต้องมีเรื่องความเข้าใจผิดงอนบ้างรักบ้างสนทนาปัญหาของชีวิตประจำวันบ้างการทำงานนั่นแหละคือเรื่องราวทั้งหมด
อืม อืม ครับ ซึ่ง What Did You Eat Yesterday นะครับเป็นการหยิบเรื่องราวของมังงะชื่อดังที่มียอดขายกว่า 5 ล้านเล่มนะฮะแล้วก็สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศจากเวทีโคดันฉะนะครับซึ่งก็จัดขึ้นโดยสำนักพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของญี่ปุ่นอย่างโคดันฉะนั่นเองครับมีผลงานดังกึกก้องโลกมาแล้วก่อนหน้านี้ก็คือ Attack on Titan
อ๋อ
สำนักเดียวกัน
หนังเรื่องนี้กำกับการแสดงโดยผู้กำกับที่มีชื่อว่าคาซูฮิโตะ นากาเอะ
ครับ
ซึ่งเขามีผลงานภาพยนตร์เรื่อง The Lies She Loves ซึ่งฉายเมื่อปี 2018 และถูกมองว่าเป็นผู้กำกับที่ต้องจับตามองประเด็นที่เขากำลังนำเสนอเนี่ยต้องการให้สังคมญี่ปุ่นนั้นมีมุมมองที่กว้างขวางขึ้นในการยอมรับเพศสภาพของกลุ่ม LGBTQ+ นั่นเองครับ
ใช่ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับวันนี้จะพาไปดูตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ What Did You Eat Yesterday ในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
ช่วง Celluloid Recommend
いただきます。
彼氏と京都旅行なんか乙女の憧れだよ。
今日泊まる宿だ。
俺もう今死んでもいい。
好きってそんな重要っすか？まさか嫉妬？俺が？
なんか孫できるなんて。
よかったですね。
孫ってそんなに必要？子供なんかいなくたって本人たちが幸せならそれでいいじゃん。
わかんないけどさ、誰かの嬉しいことってのはやっぱ嬉しいじゃない。
俺は自分が不幸じゃないってことを二人に伝えたくて。
あなたはあなたの家族を一番大事にしてね。
この秋、あなたの心とお腹を満たします。
シロさんとこうしてずっと二人、すごく幸せ。あいつの好きなもんでも作ってやるか。
劇場版昨日何食べた？
高級なお肉なんだろうね。
どうせうちじゃこんな肉は買えませんよ。
ตัวอย่างเรื่องต่อไปคุณรอผมรู้
โอ้โหรอมากครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับจากเกาหลีครับ The Witch Part 2 The Other One หรือในชื่อไทยว่าแม่มดมือสังหารครับ
ครับ
ซึ่งเป็นภาคต่อของ The Witch Part 1 The Subversion ซึ่งฉายในปี 2018 ครับ
ใช่ครับ คือในภาคแรกเนี่ยผมชอบมากนะครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่หนีออกมาจากแลบทดลองมนุษย์นะฮะ แต่ว่าเขาคนนั้นถูกเปลี่ยนให้เป็นคนที่มีพลังเหนือมนุษย์
ใช่
หรือเขาเรียกกันว่าแม่มดนั่นเอง
ถูกต้อง
โอ้พลังโอ้โหรุนแรงมากครับ แล้วสมมติก็เกิดการตามล่า แต่พอถึงบทที่จะต้องมีฉากบู๊กลายเป็นว่าฉากบู๊มันมากฮะเลือดกระจาย โอ้โห ถูกใจผมมาก แต่ในภาค 2 นี้นะครับจะมีการเปลี่ยนตัวละครหลักนะครับ ก็คือคนที่จะมารับบทนำเนี่ยคือชินชีอา ไม่ใช่คิมดามีเหมือนกับภาคแรก อันนี้แอบเศร้าพอสมควรเหมือนกัน แต่ก็ต้องดูคนนี้ก็ต้องเจ๋งเหมือนกัน
หนังเรื่องนี้สร้างสถิติในประเทศเกาหลีนะครับเทียบเอา
ครับ
4 วันแรกทำสถิติคนดูถึง 1 ล้านคน
โอ้
แล้วก็ 11 วันเนี่ยได้ผู้ชมทะลุ 2 ล้านคน จึงกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดอันดับ
โอ้
2 ของประเทศเกาหลีณวันนี้ของปี 2022 ครับ
มีความพิเศษนอกจากนั้นก็คือพระเอกหนุ่มอย่างอีจองซอกครับ ก็มารับบทเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่องนี้ด้วย ก็ถือว่าเป็นการเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกหลังจากที่เขาปลดประจำการมานั่นเองครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราจะพาผู้ชมไปพบกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ The Witch Part 2 The Other One หรือชื่อไทยว่าแม่มดมือสังหารครับในช่วง
อืม
Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
실험체 공식 명칭은 아쿠언 데이텀 포인트. 이 프로젝트의 기준이 되는 아이야.
망실됐습니다. 누가 꺼내줬을까요? 그 애.
같이 가자, 나랑. 고마워. 덕분에 살았어. 당분간 우리 집에 있을 거야?
봤어? 그냥 우리도 심플하게 이건 한번 나가자. 어?
그 기집애 지금 어딨다고?
너 정말 네가 누군지 모르는구나. 아니면 그런 척하는 건가?
It's some miserable shit!
반드시 제거돼야 돼.
พักชมโฆษณาสักครู่เรื่องราวที่น่าสนใจของ Elvis ยังไม่หมดครับแคนไปติดตามรายละเอียดได้หลังโฆษณาในช่วง Celluloid Pick ครับ
ซานตาเฟ่รสไทยสไตล์เชฟกันคุโรบุตะ pork chop คลุกข้าวคั่ว เสิร์ฟคู่กับข้าวผัดกระเทียม และซอสครีมพริกแกง ใหม่ 189 บาทซานตาเฟ่ Chef Recommend เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
There's a lot of people saying a lot of things.
You don't so much as wiggle a finger.
But in the end, you gotta listen to yourself.
In that moment, Elvis the God was born.
It's very hard to live up to an image.
If you don't do the business, the business will do you.
If you dream it, you'll do it.
I've never met anyone like you.
I hope not.
คุณผู้ชมครับแคนครับขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick นะครับกับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแส
ครับ
สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck นั่นเองนะครับสัปดาห์นี้เราจะยังอยู่กับเรื่องราวของ
ครับ
Elvis จุดพลิกผันชีวิตของ Elvis เนี่ยและผู้พันทอมพาร์เกอร์เนี่ยมันเริ่มต้นตอนที่ Elvis ไปเล่นเพลง Hayride
อืม
สิ่งที่ผู้ชมนั้นตกใจแล้วก็หลงไหลวิธีท่าเต้นกริยาของเอลวิสทำให้ทอมพาร์เกอร์เห็นว่าเด็กผู้ชายคนนี้จะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่
อืม
แล้วจะมีบทบาทสำคัญมากต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมในอเมริกากระแสนิยมในอเมริกาเช่นกัน
ครับ ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คุณผู้ชมครับเป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวในเรื่องนะฮะยาวนานกว่า 40 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงผ่านวัยของตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นเอลวิสแล้วก็คนนี้เลยฮะผู้พันปาร์เกอร์ในทุกยุคทุกสมัยเช่นเดียวกันสำหรับบทของผู้พันปาร์เกอร์นะครับนำแสดงโดยทอมแฮงค์เขาต้องใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงในการแต่งหน้าเทียม เพื่อจะได้เหมือนผู้พันปาร์เกอร์ที่มีรูปร่างท้วมอ้วนฮะรวมถึงบางฉากในผู้พันปาร์เกอร์นะครับเขาต้องเนี่ยโชว์เทคนิคการแต่งแขนฮะเขาต้องมีซิลิโคนโบกเข้าไปใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็เสียบขน
อ๋อ
ให้ดูเหมือนแขนจริงๆ แล้วยิ่งหนักกว่านั้นอีกครับ ตอนที่เข้าสู่วัยชราประมาณ 87 ปีเนี่ยนะฮะ ก็ต้องใช้เวลาการแต่งเกือบ 5 ชั่วโมงครับ เพราะว่าต้องให้เขาดูซีดป่วยนะฮะ
โอ้
แล้วก็ศีรษะของทอมเนี่ยจะต้องตกแต่งเทียม มีผมบางๆนะฮะ ตกแต่งฟันปลอม แล้วก็มีกระแดดริ้วรอยซึ่งละเอียดมากๆครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมเรามีเบื้องหลังพิเศษที่เกี่ยวข้องกับ Elvis และความเป็นออสตินบัตเลอร์มาฝากกันนะครับ
ครับ
ในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
The journey with Austin is a completely unique journey. Austin sings all the live performance of Young Elvis, he sings himself.
It was my first time ever in a recording studio, and I was with some of the best musicians in Nashville. We recorded in RCA, where Elvis recorded 240 songs in Studio B there. And so that was, yeah, it was really, really profound for me. And it helped me to understand Elvis more. Baz <laughs> actually said, we're gonna get all the people from the offices of RCA to come out, and I'm gonna sing a song.
I want you to put your hands together for a young man called Mr. Elvis Presley.
Well, you may go to college, you may go to school, you may have a pink Cadillac, but don't you be nobody's fool. Now, baby, come back, baby, come. Come back, baby, come. Come back, baby, I want to play house with you. Well, listen and tell you, baby, what I'm talking about. Come on back to me, little girl, so we can play some house. Now, baby, come back, baby, come. Come back, baby.
Come back, baby, I wanna play house with you. Oh, let's play house.
What are they hollering at? The wiggle. The what? Them girls won't see you wiggle. Move, man. Do more. Much more. Man. Do it again.
Well, it's just one thing, baby, that I want you to know. Come on back, let's play a little house, and we can do what we did before. Now, baby, come back, baby, come. Come back, baby, come. Come back, baby, I wanna play house with you. Hit it!
Baby, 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 come back, baby. I wanna play house with you.
Well, that was something very different. We don't see a lot of that around here.
ช่วง Celluloid Quote
Tell me something, girl.
ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆ จากภาพยนตร์เรื่อง A Star is Born ซึ่งฉายเมื่อปี 2018 มาฝากดังนี้นะครับ Talent comes everywhere, but having something to say and a way to say it so that people listen to it, that's a whole other bag.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าพรสวรรค์มีอยู่ทุกหนทุกแห่งแต่การมีอะไรจะพูดและวิธีพูดให้คนฟังนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
We're far from the shallow now.
น่าเสียดายมากครับแคนหมดเวลาแล้วครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เป็น 30 นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทราและคุณแคนอติรุธครับเราสองคนนั้นจะมาอยู่กับคุณผู้ชมนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
ใช่เลยครับท่านไหนที่พลาดชมรายการของเรานะครับสามารถไปรับชมย้อนหลังได้ครับทาง YouTube Channel Celluloid TV Show นะครับรวมถึงไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook ของเราก็คือ Celluloid ครับแล้วก็ Instagram Twitter Celluloid TV Show ยังไงฝากกด Follow ด้วยนะครับ
วันนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับสุดสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับเราสองคนในรายการ Celluloid วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ